สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สี่ นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสาม นั่นเองนะในวันนี้นะคะก็จะเป็นข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูที่ข้อที่สองกันก่อน ข้อที่สองเนี่ยโจทย์เขาบอกว่ายังไงเอ่ยเขาบอกว่าให้เราเขียนคำจากภาพและตัวอักษรที่กำหนดให้ใช่ไหมคะ อันนี้ง่ายไหมง่ายมากๆเลยนะคะ ในภาพของพี่เนี่ยอาจจะไม่ชัดนะ ให้ทุกคนดูในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ จะได้ชัดๆเนาะ เพราะว่าอาจจะสีเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ จงอาจจะดูยากนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค ก็คือวิธีการทำนะคะ ข้อแบบเนี้ย คือเราอ่ะเขียนสระลงไปก่อน เขียนสระลงไปก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาให้ตัวอะไรมาบ้าง แบบนี้ใช่ไหมอ่ะโอเค ทีเนี้ยเราดูซิว่าไอ้รูปภาพที่เขาให้มารูปแรกตรงเนี้ยคือตัวอะไร มันคือเพ่งดีๆค่ะ คือไก่ใช่ไหม คือไก่ เพราะฉะนั้นก็คือกอไก่ เขียนแบบนี้แทนลงไป ตัวต่อมาที่อยู่ข้างล่างสระอิคือตัวอะไรเอ่ย เต่าก็เป็นตัวเต่า เกียรติ คำว่าเกียรติใช่ไหมคะ ได้เกียรติละ ทีนี้ต่อไปอะไรต่อล่ะคะ สระอู ตามด้วยรูปม้า แล้วก็สระอิ ก็เกียรติภูมิไง ถูกต้องไหมคะ เขียนว่าแบบนี้ แล้วก็อ่านว่าเกียรติภูมินะคะง่ายไหมคะ ง่ายนะ ต่อไปไปดูข้อที่สองกัน ภาพนี้ให้ทุกคนมองเป็นออ่างค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นออ่าง สระอารอเรือ ยอยักษ์ อันนี้ง่ายเลยธงประเทศไทยก็คือตัวทอธงนั่นเอง รอเรือตามด้วยตัวอะไรอีก รอเรืออีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นมอม้าอ่านว่าอารยธรรมนะคะ ทุกคนอ่านพร้อมกัน อารยธรรมนะคะ ต่อมา ภาพที่สามละ ทีนี้ภาพที่สามเป็นมอม้า ขึ้นต้นด้วยมอม้าเอ๊ะ ตัวอะไรคะ เหมือนแมว มอแมวมีไหม ตัวอะไรที่จะเป็นแมวไม่ใช่นะคะ ไม่มีแมวนะ เป็นตัวอะไรได้อีก หางยาวๆ ดูหูซิ หูกลมๆ นอหนู สระอุค่ะ แล้วก็ใครใส่ผ้าคลุมที่เหมือนลายเสืออยู่ ฤาษีใช่ไหม ฤาษีนะคะ นี่ฤาษี เพราะฉะนั้นก็เป็นสอฤาษีนะคะ ตามด้วยยอยักษ์ ยอยักษ์แล้วตัวอะไรต่อไป ยืนกลมๆอยู่ ช้างใช่ไหม ชอช้างค่ะสระอาตอเต่าสระอีอ่านว่าอะไรเนี่ย มนุษยชาติค่ะ มนุษยชาตินะ โอเคเนาะ ต่อมานะคะ ต่อมาอันนี้เป็นรูปบ้าน เอ๊ะ ไม่น่าใช่บ้าน บ้านไม่น่าใช่ กระท่อมหรือเปล่า กอกระท่อมไม่มีนะคะ มันคืออะไร สอสาลาค่ะ เออ สอสาลาตามด้วย รอเรือสระอีใช่ไหมรูปเสือก็เป็นตัวอะไรเลย สอเสือไง ไม้หันอากาศ ชอช้าง นอหนู สระอา ลอลิง ไม้หันอากาศตามด้วยรูปคนที่น่ากลัวหน่อยคือยักษ์ค่ะ ยอยักษ์นะ อ่านว่าอะไรคะ ศรีสัชนาลัยใช่ไหมที่เป็นอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนั่นเองในเรื่องภูมิใจมรดกโลกนะคะ อ่ะ ต่อมาสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็นสระเอ ตัวอะไรคะเนี่ย รูปควายใช่ไหมก็เป็นคอควายสิคะ คอควายแล้วก็รอเรือสระอือไม้เอกออ่างตามมาด้วย รูปอะไรคะ รูปงูก็เป็นคำว่าเครื่องใช่ไหม เครื่องสังคะนะคะ เครื่องสังคะอะไรอันนี้พอเดาได้ไหมอ่ะเดาไม่ได้ดูรูปค่ะ รูปเป็นตัวอะไรเป็นหนูไหมไม่ใช่แล้วนะ อันนี้เป็นตัวที่เขาบอกว่าดื้อนะคะ ก็คือลอลิงนะ ก็จะเป็นเครื่องสังคโลกนั่นเองได้ไหมได้นะคะ เครื่องสังคโลกนะ ต่อมานะคะ เราลงมาดูกันที่ข้อที่สามกันนะคะ ทุกคนอ่านโจทย์ข้อที่สามกันนะคะ เขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่าให้เขียนคำศัพท์นะคะ และบอกความหมายของคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ เขียนคำศัพท์แล้วก็บอกความหมายของคำให้ถูกต้องเขาจะให้เป็นคำอ่านมา แล้วเราก็นำไปเขียนให้มันเป็นคำศัพท์นะคะ จากนั้นก็เขียนความหมายของคำนั้นด้วยว่าหมายถึงอะไรนั่นเองนะคะอ่ะดูกันที่คำที่หนึ่งอนุรักษ์ใช่ไหม อนุรักษ์นะคะออะอนุรักษ์เขียนยังไงนออุนุรออากรักษ์อนุรักษ์เขียนยังไงคะอนุรักษ์เขียนแบบนี้ประวิสัญชนีไหมมีสระอาไหมคะไม่มีไม่มีสระอะนะเป็นนอหนูได้เลยสระอุนะคะแล้วก็คำว่ารักเหมือนเดิมค่ะมีอะไรการันหรือเปล่ามีนะคะตัวการันก็คือสอฤษีนั่นเองนะคะอนุรักษ์ความหมายของเขาคืออะไรคะอนุรักษ์ความหมายของเขาก็คือการรักษาให้คงเดิมนั่นเองนะคะรักษาให้อะไรเอ่ยให้คงเดิมคงเดิมคืออะไรคะพี่ก็คือเหมือนเดิมนั่นเองนะคะอ่ะโอเคต่อมาไปดูกันที่คำที่สองธรรมชาติเฮ้ยคำนี้ง่ายมากเลยธรรมชาติเขียนยังไงเอ่ยทอทงค่ะทอทงธรรมะนั่นแหละนะธรรมะอธรรมอะไรแบบนั้นนะชาติค่ะชาติก็เขียนเหมือนเดิมเลยนี่ชาติต่อเต่าสระอินะธรรมชาติค่ะความหมายของธรรมชาติคืออะไรความหมายของธรรมชาติจะค่อนข้างยาวนิดนึงเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูก่อนนะคะความหมายของธรรมชาตินะคะก็คือสิ่งที่เกิดมีและเป็นอยู่ตามธรรมชาติตามธรรมดาเนาะเขียนผิดนะคะตามธรรมดาของสิ่งนั้นๆนะคะโอเคเนาะอันนี้คือความหมายของธรรมชาตินะคะหรืออีกอย่างหนึ่งคือแปลว่าไม่ได้รับการปรุงแต่งประมาณนั้นนะคะก็คือเหมือนคนเราไม่ได้แต่งหน้าอย่างเงี้ยเขาเรียกหน้าสดหน้าธรรมชาติแบบนั้นนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่สามนะข้อที่สามแล้วนะคะก็คือให้คำว่าอะไรมาวัฒนธรรมวัฒนธรรมคือวัดอะไรเอ่ยวัดแบบไหนวัดแบบดอเด็กไหมไม่ใช่แบบนี้เปล่าไม่ใช่นะคะเป็นตัวอะไรคะทอผู้เท่า นะ แล้วก็ตามมาด้วยคำว่าธรรม ส่วนมากคำว่าธรรมก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะทำแบบยากๆนะ วัฒนธรรม ทีนี้คำถามวัฒนธรรมมีความหมายว่าอะไร แล้วก็ไปเปิดพจนานุกรมดูหรือว่าเดี๋ยวนี้ดูในเน็ตได้แล้วใช่ไหมคะ พิมพ์คำว่าพจนานุกรมไปเลย เขาจะมีเว็บสำหรับดูนะคะ พจนานุกรมฉบับไหนราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เท่าไหร่เอ่ย นั่นแหละไปหาดูนะคะอ่ะทีเนี้ยพี่หามาให้แล้วไม่เป็นไรไม่ต้องดูก็ได้นะคะ วัฒนธรรม ทีเนี้ยวัฒนธรรมความหมายยาวเหมือนกันค่ะ สิ่งที่ทำสิ่งที่ทำอะไรเอ่ยไม่รู้ค่ะพี่หนูไม่รู้หนูยังไม่ได้หาเนาะอ่ะสิ่งที่ทำค่ะ ความเจริญนะคะ สิ่งที่ทำความเจริญ งอกงาม สิ่งที่ทำความเจริญงอกงาม ให้แก่ค่ะ ให้ ใครเขียนไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวซูมเอาออกให้ดูนะคะ ให้แก่หมู่คณะนั่นเองถูกต้องไหมอ่าวัฒนธรรมนะคะก็คือประมาณว่าสิ่งดีๆที่เราสืบต่อกันมาใช่ไหมคะมีตั้งแต่นานไหมมีมานานแล้วนะคะแล้วก็ทำให้มันเกิดความเจริญงอกงามวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองนะประมาณนั้นนะคะต่อมาคำที่สี่แล้วคำที่สี่นะคะประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์พี่คะไอจุดๆตรงนี้คืออะไรก็คือมันเป็นจุดที่เขาเอาไว้บอกให้เรารู้ว่าเออคำนี้คือคำควบกล้ำนะเวลาอ่านออกเสียงต้องออกเสียงควบกล้ำการปรอะประนะคะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือหอนำนะจุดไว้จะได้รู้ว่าหอนำวอแหวนอยู่เพราะฉะนั้นหอนำวออ่านว่าวอวออะดอวัดอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโอเคพอจะรู้แล้วคำนี้ง่ายมากนะใครเรียนประวัติศาสตร์ทุกคนเรียนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขียนเองได้เลยนะคะเขียนล่วงหน้าไปก่อนเลยประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์บางคนถามว่าพี่คะอ่านว่าประวัติศาสตร์เฉยๆได้ไหมได้นะคะอ่านได้สองแบบเลยประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์เฉยๆก็ได้นะคะอ่ะโอเคทีนี้เราจะมาเขียนความหมายกันประวัติศาสตร์ค่ะคืออะไรวิชาที่เกี่ยวกับค่ะเขียนไปวิชาที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมานะคะความเป็นมาอ่ะเรื่องราวความเป็นมาที่มีบันทึกไว้นะคะที่มีบันทึกไว้นั่นเองโอเคไหมโอเคนะคะตามนี้เรียบร้อยต่อมาคำสุดท้ายคำสุดท้ายคือคำว่าอะไรคะอุทยานแห่งชาติใช่ไหมอุทยานแห่งชาติเขียนยังไงคะเขียนง่ายมากเลยยากแค่คำเดียวคืออุทยานนะคะแห่งชาติทำได้ไหมทำได้เขียนได้นะคะอุทยานแบบนี้นะตามมาด้วยคำว่าแห่งชาติค่ะทุกคนต้องเขียนคำว่าแห่งเป็นและแน่นอนทุกคนต้องเขียนคำว่า ชาติเป็นเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติแบบนี้ ความหมายของเขาคืออะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติความหมายค่อนข้างยาวนิดนึง เดี๋ยว stop ไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะมาดูความหมายของอุทยานแห่งชาตินะคะ ความหมายเขาบอกไว้ว่า พื้นที่ที่ได้สงวนไว้ให้คงอยู่ในสภาพธรรมชาติเดิมนั่นเอง อันนี้คือความหมายของอุทยานแห่งชาตินะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดในหน้าที่ ยี่สิบสาม นั่นเอง ใครไม่ทันตรงไหนสามารถย้อนไปดูใหม่ได้นะคะอ่ะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ ใน อี พี ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย